สถานการณ์ในรัสเซียขณะนี้กำลังมีคำถามตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะว่าสองคนนี้หายไปไหนสองคนที่ว่านี้ก็คือนายพลระดับสูงของรัสเซียนะคะนายพลเซอร์เก้ ซูโรเวคินได้รับฉายาว่านายพลอามาเกดอน และเยฟเกนี พริกอชิน พ่อครัวของปูตินนะคะก็คือฉายาของเขาหลังจากที่เขาพยายามที่จะก่อกบฏเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสองคนนี้ถูกมองว่ามีความใกล้ชิดกัน และกำลังถูกตั้งคำถามอย่างมากว่าได้ร่วมมือกัน เพื่อทำการก่อกบฏที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงสุดสัปดาห์หรือไม่ค่ะ โดยสองคนนี้จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีใครได้เห็นตัวนับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ทางนายพลอามาเกดอน ซูโรวิคินได้ฉายานี้เพราะว่าเขาเป็นผู้นำการรบ ในซีเรีย แล้วก็ใช้วิธีการที่โหดร้ายอย่างมากค่ะ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาหนังสือพิมพ์ Moscow Times นำเสนอรายงานเป็นภาษารัสเซีย อ้างแหล่งข่าวในวงการกลาโหมว่าซูโรวิคิน ถูกจับ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับการก่อกบฏ บล็อกเกอร์สายทหารของรัสเซียก็ระบุว่าเขาอาจจะกำลังถูกตรวจสอบ
В данном направлении сложилась непростая ситуация.
นักข่าวอีกคนของรัสเซียรายงานว่านายพลคนนี้ไม่ได้ติดต่อครอบครัวมา 3 วันแล้ว แต่นักข่าวอีกสายก็รายงานว่านายพลซูโรวิคินยังไปร่วมประชุมกับกองทัพเมื่อวานนี้ และบอกว่าที่มีข่าวว่าเขาถูกจับ ก็เพราะมีความพยายามต้องการจะสร้างกระแสว่ามีไส้ศึกในกองทัพของรัสเซีย เพื่อทำให้เกิดปัญหาเสถียรภาพทางการเมืองในรัสเซีย เหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นกระแสข่าวนะคะ และเต็มไปด้วยการ คาดการณ์ ก่อนหน้านี้โฆษกของทำเนียบเครมลินก็ระบุว่า ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยเสียงซุบซิบนินทาการคาดการณ์ซึ่งก็ไม่ได้มีข้อเท็จจริงอะไร ก่อนหน้านี้นิวยอร์กไทม์สื่อของสหรัฐรายงานว่าซูโรวิคินรู้ล่วงหน้าก่อนที่พริโกชินจะก่อกบฏ ย้อนกลับไปศุกร์ที่แล้วค่ะ ก่อนที่พริโกชินจะเริ่มเคลื่อนกองกำลังของวากเนอร์ ซูโรวิคินก็ปล่อยคลิปวิดีโอนี้ออกมานะคะ เพื่อร้องขอให้พริโกชินหยุดการกระทำ
Харчевластях напряженно.
ก็ยิ่งทำให้เกิดคำถามแล้วค่ะว่าเบื้องหลัง
Противник не оставляет попыток.
ของเหตุการณ์ทั้งหมดคืออะไรกันแน่
В данном направлении сложилась.
อีกด้านทางสำนักข่าว CNN ของสหรัฐนะคะ ก็รายงานว่าได้รับเอกสารพิเศษสำหรับสำนักข่าวเลยนะคะ ระบุว่าซูโรวิคินเนี่ยมีหมายเลขประจำตัวว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกพิเศษของกองกำลังวากเนอร์ แล้วก็ไม่ได้มีเฉพาะเขาคนเดียวนะคะ เพราะว่ามีทหารระดับสูงในรัสเซียไม่ต่ำกว่า 30 นาย ที่เป็นสมาชิก VIP ของวากเนอร์ด้วย ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องรอการตรวจสอบหรือว่ารอรายละเอียดที่ชัดเจนกว่านี้ออกมา อีกด้านหนึ่งทางพริโกชินก็มีคำถามเช่นเดียวกันนะคะว่าขณะนี้เขาหายไปไหน หลังจากที่ก่อนหน้านี้ผู้นำเบลารุสออกมายืนยันว่าเขาเดินทางไปพลัดถิ่นที่เบลารุสแล้วค่ะ สำหรับพริโกชินเองก็มีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มวากเนอร์ แล้วก็เคลื่อนพลไปที่ เมืองรอสตอฟนะคะยึดเมืองรอสตอฟก่อนที่จะนำไปโดยขู่ว่าจะเคลื่อนไปที่ กรุงมอสโกค่ะแต่ก็มีการ เจรจาได้สำเร็จกับผู้นำเบลารุสแล้วก็ไปพลัดถิ่นที่เบลารุสนะคะ ก่อนหน้านี้ทางกระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุว่าจะทำสัญญาโดยตรงกับวากเนอร์ ซึ่งถ้าเป็นจริงก็จะทำให้พริโกชินสูญเสียรายได้อย่างมากเพราะว่าก่อนหน้านี้พริโกชินออกมาบอกว่า เขาทำไปทั้งหมดก็เพื่อที่จะประท้วงไม่ได้ต้องการล้มล้างรัฐบาลและไม่ได้ต้องการที่จะให้กลุ่มวากเนอร์สูญสลายไปค่ะ ประธานาธิบดีปูตินไม่ได้มองว่าทั้งหมดเป็นการประท้วงอย่างแน่นอนนะคะและระบุว่าถือว่าเป็นความสำเร็จของกองทัพและรัฐบาลรัสเซียที่ยุติเหตุการณ์สงครามกลางเมืองได้สำเร็จก็หมายถึงว่าถ้าการก่อกบฏสำเร็จก็จะเกิดสงครามกลางเมืองอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ขอบคุณทหารและขอบคุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ช่วยกันยุติสถานการณ์ได้สำเร็จค่ะขณะที่วันนี้รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียเซอร์เกย์ ลาฟรอฟก็ออกมาระบุนะคะว่าขณะนี้รัสเซียกลับมาแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมค่ะ
За наши национальные интересы спасибо, что вы беспокоитесь, но не стоит этого делать. Россия всегда из любых передряг, а это громче, чем передрягой трудно назвать, выходила более крепкой, более сильной. Так будет и в этот раз. Более того, мы уже ощущаем, что этот процесс начался.
ลาฟรอฟกล่าวว่ารัสเซียไม่ต้องอธิบายเรื่องนี้ไม่ต้องอธิบายเบื้องหลังอะไรกับใครเพราะว่าทำทุกอย่างอย่างโปร่งใสถ้าโลกตะวันตกสงสัย ก็เป็นปัญหาของพวกคุณ สำนักข่าว RT ของรัสเซียรายงานด้วยว่าลาฟรอฟกล่าวหายูเครนว่ายอมให้ทหารรับจ้างและยอมให้นายพลตะวันตกใช้โครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนเพื่อต่อสู้ กับรัสเซีย ลาฟรอฟให้คำมั่นว่าจะต้องทำลายกลุ่มคนเหล่านั้นให้ได้ค่ะ ท่ามกลางคำถามมากมายที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องรอยร้าวรอยแตกแยกในรัสเซียว่า ประธานาธิบดีปูตินถือว่าอ่อนแอที่สุดในรอบ 23 ปีที่ขึ้นมาเป็นผู้นำรัสเซียหรือไม่วันนี้ทางสถานีโทรทัศน์ในรัสเซียก็เผยแพร่ภาพประธานาธิบดีปูตินไปร่วมงานนิทรรศการด้วยท่าทีสบายๆค่ะ และได้ไปวาดภาพการ์ตูนด้วยนะคะ ซึ่งสื่อของรัสเซียก็นำเสนอว่า
Создала многопользовательскую программную платформу для работы новых медиа альтернативы.
ปูตินไป ร่วมงานนิทรรศการความคิดใหม่เพื่อเวลาใหม่ ได้วาดรูปการ์ตูนนี้แหละค่ะ บนกระดานที่มีสูตรคณิตศาสตร์
С любой 3D-моделью в виртуальной реальности, позволяющую ускорить анализ
ก็เป็นการวาดการ์ตูนตลกๆ ก็ไม่ได้มีคำอธิบายอะไรนะคะ
такой документации вдвое и выявить на 30% больше критичных ошибок.
ในงานปูตินไปกล่าวกับนักลงทุนรุ่น ใหม่ถึงความสำคัญของนวัตกรรม
Российский лидер отметил, что наши компании готовы к конкуренции, многие это уже доказали.
และคนรุ่นใหม่ ค่ะ อีกด้านค่ะที่ยูเครน อดีตรองประธานาธิบดีสหรัฐไมค์เพนส์ก็เดินทางไปเยือนยูเครนนะคะและได้ไปพูดถึงความสำคัญของเสรีภาพและระบุว่าสหรัฐก็จะต้องให้การสนับสนุนยูเครนต่อไปเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ค่ะ
We need to make sure that we provide the Ukrainian military what they need to push back on and defeat Russian aggression here, because it will make it clear to Russia, to China, and to any other nations in the world that would seek to redraw international lines by force, that the free world will not stand for it. The free world will stand together for freedom.
ไมค์เพนส์ก็ไปพาดพิงถึงประเทศจีนด้วยนะคะช่วงนี้เพนส์กำลังอยู่ระหว่างการหาเสียงเพื่อเป็นตัวแทนของพรรครีพับลิกันชิงชัยในการเป็นประธานาธิบดี การย้ำโลกเสรีก็เป็นแนวทางที่พรรครีพับลิกันสนับสนุนนะคะและเขาก็วิจารณ์ปูตินซึ่งต่างจากอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ